ใครที่กำลังมองหา Civic ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ผมจะมาแนะนำคันนี้เลยนะครับ กับ CIVIC FC นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.8 EL ปี 2018 นะครับ สีดำสวยๆ คันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยนะ คือเป็นรถมือเดียวนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับนะรถปี 2018 นะครับ กับเลขไมล์ 30,000 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 1.8 EL นะครับก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ นะล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะสีทองนะ อันนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เป็นยางใหม่ปี 25 เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะด้านข้างนะครับเป็นสีดำนะครับ สีสวยเลยนะครับผมนะก็คือสภาพเนี่ย เอาไปซิ่งได้เลยนะครับนะโอเค มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะโดดเด่นด้วยไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับผมนะตัวใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับนะท่อนะครับนะเป็นท่อ เปลี่ยนมานะครับนะเสียงเนี่ยเพราะใช้ได้เลยนะครับ เดินท่อมาใหม่เลยนะครับ นะตัวนี้นะโอเค ตัว ฝาท้ายนะครับ ห้องเก็บของด้านหลังนะ ก็กว้างขวางนะครับนะสามารถใส่ของได้เยอะนะครับ Civic ก็สามารถซิ่งได้นะครับ เก็บของได้นะเดินทางได้นะครับผมเป็นรถที่เรียกว่าเป็นตัวยอดฮิตตลอดกาลของ Honda เลยนะครับผมโอเค เรามาดูภายในกันนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับคันนี้นะก็เป็นกุญแจSmart Entry นะครับ นะ สามารถสตาร์ทรถโดยใช้กุญแจโดยที่ไม่ต้องขึ้นรถได้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับผมนะสภาพก็คือยังไม่มีขาดนะครับผมก็มีรอยนิดหน่อยนะครับผมตามการใช้งานนะครับนะเบาะหน้านะครับ นะก็คือมีรอยยับนิดหน่อยนะครับคันนี้เราติดฟิล์มให้ใหม่นะครับสภาพภายใน คันนี้เป็นตัว EL นะครับอย่างที่บอกนะก็คือเป็นตัว Push Start เนาะ <coughs> นะครับ สามารถใช้ตัว Cruise Control ได้นะครับผมมีฟังก์ชันพวงมาลัยมีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีให้ครบๆแล้วนะครับผมเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้เรียบร้อยนะอย่างที่บอกนะครับคันนี้นะเลขไมล์นะครับนะอยู่ที่ 31,627 กิโลนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับผมสภาพสวยมากเลยนะเสียงท่อ เพราะๆเลยนะครับผมนะ ใครชอบเสียงท่อแบบนี้นะครับแล้วก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ๋อด้านหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1.8 นะครับนะ ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงแก้มนะครับทุกจุดนะเดิมๆนะครับผมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ นะรถคันนี้เรารับประกันนะครับไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อเคลมซากนะครับหากพบเจอเป็นรถผิดกฎหมายโอนไม่ได้เรารับซื้อคืน 100% นะครับระบุในสัญญาให้เลยนะครับผม นะ รถเนี่ยสภาพดีมากนะครับ เลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็เจ้าของมือเดียว คันนี้นะครับหลังจากได้ชมกันไปแล้วกับตัว CIVIC FC นะครับ 1.8 EL ปี 2018 สีดำคันนี้นะรถมือเดียวนะครับไมล์เพียงแค่ 30,000 นะครับ 30,000 นิดๆนะครับคันนี้นะครับผมราคานะครับเราขายอยู่เพียงแค่ 549,000 นะครับ 549,000 กับรถมือเดียวเลขไมล์ 30,000 นะครับคุณได้รถสภาพดีๆเลขไมล์น้อยๆคันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่โอรถมือสองของเรานะครับหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับสามารถโทรหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ